ขออีก5 นาทีนะคะทุกคน เออเราก็อยากพักผ่อน <laughs> ทีฮีโร่เรียกที หนูว่าพี่สวยค่ะ ขอบคุณค่ะพิมรดา เอ้าพี่ทีพี่ทีครับ เมื่อกี้ฮีโร่พี่ทีบอกครับ เมื่อคืนพี่ทีก็ละเมอบ่อยๆพี่ทีรู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่ทีละเมอบ่อยเมื่อคืนอะหรือว่าตั้งใจพูดให้มีได้ยิน
ไม่รู้เรื่อง
ก็มีน่ะ ก็มีน่ะ ก็มีอ่ะไม่ฟังหนูเลยสิเพิ่นละเมอแบบนี้ไม่อันนี้เขาอันเนี้ยพี่ทีละเมอแบบนี้จริงๆก็มีอ่ะ
ละเมอได้ดีมาก
ก็มีอ่ะก็มีอ่ะมีไม่ฟังหนูเลยหืมเราต้องแอบสงสัยว่า พี่สวยมากค่ะขอบคุณคอมเมนต์นะคะพิมรดา นิชาอ๋อนิชาจำได้แล้วอ่ะเราก็แอบสงสัยว่า แกล้งหลับหรือเปล่าแล้วแบบเป็นละเมอ เออแบบว่าแบบจะพูดตรงๆก็ไม่ได้ก็แบบว่าก็ทำเป็นละเมอไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อไง
แต่จริงๆแล้วเราก็แบบ ก็คงละเมอจริงนั่นแหละจะมีจังยอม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 เยี่ยมยอมเยี่ยมอย่างกับบ่ฮู้ <laughs> มันจะมีไม่รู้ว่าเขาคนละเมอไม่รู้ตัวเนาะเออเวลาเด็กๆเขาละเมอให้ยอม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 มายอมมาเยี่ยมมายอม ยอมอยู่หันละยอมมาเยี่ยมเยี่ยมวันนี้แล้วก็เมียเมียเมียมีฟังหนูเลยยอมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็นอนไป ถ้าของแท้พิธีเพิ่นสิมีนอนกรนเดะแต่เพิ่นบ่กรนเดะเมื่อคืนนี่น่ะก็เลยคิดว่าเพิ่นตั้งใจละเมอให้แม่ได้ยินบ่นะละเมออิหยังกัน <chuckles> พิธีละเมอค่ะเมื่อคืนละเมอสองเทื่อชอบจังคุยเก่งมากชอบคนแบบนี้ <chuckles> ขอบคุณด้วยจ้ะ <chuckles> โดยเฉพาะยามกินตำบักหุ่งเนาะโอ๊ยเว้าบ่หยุดบ่แม่นอะเผ็ดก็เช็ดน้ำหูน้ำตาเคยมีไหมไห้ก็กินนะแต่น้อยๆคือเป็นจั่งซั้นเหรอมีผู้ใดเป็นแหน่แต่น้อยๆก็เป็นจั่งซั้นแฮ่งเผแฮ่งนั่งไห้แฮ่งกินบ่หยุดนะกินตำบักหุ่งน่ะเวลาเผ็ดน่ะแบบไห้ของแท้เลยนะแบบ <chuckles> อุ๊ยไห้ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วก็แบบคือแบบนั้นแล้วก็ <chuckles> แบบแดงหมดแบบหูอื้อชาแบบ <chuckles> แล้วก็แบบแต่ก็กินแต่น้อยๆเป็นจั่งซี้แต่ก็กินแต่ว่าก็ใช้มือกิน <laughs> แต่น้อยๆเป็นจั่งซี้กินตำบักหุ่งแบบว่าโดยเฉพาะแบบว่าซาวใส่ข้าวปุ้นน่ะ ทั้งไห้ทั้งกินทั้งเผ็ดแต่บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่เซาแต่ว่าตอนใหญ่น่ะคันเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดจนแบบน้ำหูน้ำตาไหลก็คือจะเซาแบบ <tsk> พอพอพอเบรกบ่ไหวจั่งซี้นะแต่ว่าแต่น้อยน้อยบ่มีการเบรกเดะพี่น้อง เออ เบรกมันไถลเอาบ่อยู่ แฮ่งไห้แฮ่งกิน <laughs> เสียดายพี่ธีนอนแล้วแม่นจ้ะ พี่ธีนอนแล้วเพราะว่าเมื่อวานเขาไปจิ้มจิ้มไหล่มาแล้วก็เขายังไม่เมื่อยอยู่ยังระบมอยู่ยังปวด ปวดเขาเรียกว่าอะไรนะปวดเมื่อยอยู่ยังเมื่อยแขนอยู่จ้ะ อืม เวลายิ้มหวาน เวลายิ้มสวยน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณจ้า พี่สวยจังค่ะน่ารักมีเสน่ห์มากขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ นั่นแหละก็เลยแบบแต่น้อยๆเป็นกันบ่เดี๋ยว บ่แม่นว่าแต่ผู้หญิงเดะเรากินกับญาติพี่น้องเรานี่แหละลูกพี่ลูกน้องที่ว่าลูกพี่ลูกน้องก็กินกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งกิน เออเด็กน้อยนี่ก็แปลกเนาะ น้ำตาไหลก็กิน หนูไปกินหมูกระทะมา เธอก็ตามมาด้วยว้าวเมื่อก่อนเป็นเมนูโปรดพี่ธีนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้พี่ธีเขาเบรกก่อนเรื่องปิ้งย่าง พี่ธีเขาใส่ใจเขาดูแลสุขภาพมาก เพื่อนเบรกสันนะ เขาก็เลยเลี่ยงแบบของปิ้งย่างแล้วก็มากินแบบพวกไอ้ลวกๆเอาอย่างเงี้ย กินแบบแนวชาบูสุกี้อะไรเอาอะ แบบเอาไปลวกกันได้แต่ถ้าแบบว่าไปปิ้งย่างให้ควันขึ้นให้มีแบบรอยไหม้หรืออะไรอย่างงี้เขาไม่เอา เออ ลองดูนะนนแล้วก็ออกกำลังกาย อิหยัง มื้อนี้อะมื้อนี้บ่ไหว